สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่ 2 ของ วันที่ 9 ตุลาคม 2568 แล้วเนาะ สำหรับคลิปที่ 2 ของมื้อนี้ผมก็สินำสูตร แต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับมาให้ FC ได้พิจารณาเบิ่งนะครับสองสูตรสำหรับในคลิปนี้เป็น 2 สูตรเป็นสูตรใหม่ เพิ่งคำนวณขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรก FC เพราะว่า แต่ก่อนผมก็เคย ทำสูตรแต้มรวมอยู่นะเนาะ แต่สูตรนั้นก็เดินดีแต่ก็เขาก็หลุดมาหลายหลายเดือนแล้วเนาะผมที่ผมไม่ได้คำนวณ สูตร แต้มรวมสองตัวล่างนี่ผมไม่ได้คำนวณแล้วเนาะผมก็ บ่ค่อยมีเวลาเนาะก็มีงานอย่างอื่น แต่ว่าผมก็ได้ไปทำสูตร หลักสิบหลักหน่วยสูตรเลขดับเลขแนวอื่นนะครับเนาะ สำหรับสูตรแต้มนี่ยังบ่ทันมีเวลาเพิ่งจะมีเวลาใน งวดนี้ครับโอกาสดีแล้วก็เลยมา คำนวณสูตรเป็นสูตร แต้มรวม สองตัวล่างนะครับเนาะ ให้ที่ สองสูตรสิเป็นอย่างไร ก็คอยพิจารณาเบิ่งถ้าถูกใจ FC หรือไม่ สำหรับ งวดนี้นะครับมีอยู่สองสูตรเป็นสูตร 6 ตัว เป็นสูตร 6 ตัวทั้งสองสูตรเลยนะครับ ก่อนไป รับชม เลขสูตรแต้มรวม 2 ตัวล่าง ก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมา ชม สำหรับสูตรแรกนี่เป็นสูตรเดินมาแล้ว 11 งวด FC เนี่ยเดินมาแล้ว 11 งวด นะครับเป็นสูตร 6 ตัวมีค่า x ตัวที่2นะครับถ้า x ตัวที่ 2 บวก 2แล้วก็จะได้ 4 ตัวหลังนี่นะครับถ้าเราบวกกันได้แล้วนี่ครับ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก 06 นะครับ สำหรับสูตรนี้ มาเบิ่ง งวดแรกกันเลย0บวก6ได้6นะครับมาที่แต้ม6สำหรับสูตรนี้ มาที่แต้ม6นะครับมา งวดต่อมา7บวก8ครับละ7บวก8เป็น15แต้ม5นะครับแต้ม5 20ก็คือแต้ม2นะครับ ออกแต้มออก20ก็คือแต้ม2งวดต่อมาออก06นะครับ ก็คือแต้ม6 2ตัวล่างครับ งวดต่อมา ออก91 9บวก1เป็น10ก็คือแต้ม0งวดต่อมา ออก26 26ก็คือแต้ม8นะครับแต้ม8ก็มีเลข8ตรงนี้ ครับค่อยๆเห็นไปนะครับ FC เพราะว่า จะได้ เวลาด้วย FC ถ้ารีบไปเดี๋ยวเวลาไม่ถึงที่ทาง YouTube ที่กำหนดเอาไว้นะครับให้ FC เข้าใจนะครับ งวดต่อมาออก50ก็คือแต้ม5 FC ครับ แต้ม5งวดต่อมาออก63 63ก็คือ แต้ม9แต้ม9แล้วก็งวดต่อมาออก31 31ก็คือแต้ม4 3บวก1เป็น4แต้ม4งวดต่อมาออก58นะครับออก58 5บวก8เป็น13ก็ได้3เนี่ย แต้ม3มาที่แต้ม3งวดล่าสุดออก77นะ7บวก7เป็น14ก็คือแต้ม4นะครับ แต้ม4ก็ประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลย ขอให้เดินนะครับระยะกำลังดีนะครับ ระยะกำลังดี11งวด ทาสีให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะดูชัดเจนสวยงาม ดูง่ายนะเนาะตำแหน่งการเดินก็คนละสีนะครับ ฝั่งที่ติดเด่นก็จะเป็นสีเขียว นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับไอซี แต้มรวม2ตัวล่าง วิธีคำนวณสูตรนี้ เราจะใส่ หลักร้อย ของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยของรางวัลที่1บวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1บวก9คงที่ ร้อยและหน่วยของรางวัลที่1ก็คือ9กับ8 9 8ร้อยและหน่วยครั้งที่1ร้อยและหน่วย ครั้งที่1ก็คือ8กับ3 8และ3ครับ9บวก8เป็น17ได้7 7บวก8เป็น15ได้5 5บวก3เป็น8 8บวก9เป็น17ได้7 7แล้วก็8ก็ได้8บวก2ครับ บวก2 8บวก2เป็น10ได้0 0 1 2 3นี่คือแต้มรวมเดี๋ยวเราติดส้นกันสองสูตรเลยสิ ลงเป็นงวดแรก สัญลักษณ์เครื่องหมายถูก ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่12นะครับตามนี้เลยครับละ ลงเป็นงวดแรก เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่2สิ สูตรที่2เป็นสูตร6ตัวแต่ไม่มีค่า x นะครับ เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก87 87นะครับ ก็คือแต้ม5 20ก็คือแต้ม2 06ก็คือแต้ม6 91ก็คือแต้ม0 26ก็คือแต้ม8ครับแต้ม8งวดต่อมาออก50แต้ม5งวดต่อมาออก63แต้ม9เอาสิทนกัน2สูตร แต้ม งวดต่อมาออก31 31ก็คือแต้ม4ที่จะ ชนแต้มไหนบ้างนะเนาะ งวดต่อมาออก58ออก58 58ก็คือ5บวก8เป็น13แต้ม3งวดล่าสุด77นะ7บวก7เป็น14แต้ม4ครับแต้ม4ตามนี้เลยสิ ทูนี่เดิน10งวด ก็ต้องเดินอยู่ที่10งวด ขอให้เดินต่อนะครับ ถ้าถูกจะเดินไม่ต้องยาวไม่ต้องยาวหรอก สั้นๆเขาก็เดินนะถ้าถูกสูตรที่เขาแม่นนะ ถ้าถูกสูตรที่ไม่แม่นยาวเท่าไหร่ก็ไม่เดินนะครับ ตามนี้เลยที่ เราค่อยมาชนกัน สองสูตรว่างวดนี้ จะถูกใจ FC หรือไม่ตัวที่ชน นำลงเป็นงวดแรก นำลงเป็นงวดแรกนี่ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่11เป็นงวดที่11วิธีคำนวณ สูตรนี่เขาจะใส่ หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกกัน2ครั้งที่แล้วก็บวกหลัก10หลัง หลักหมื่น ของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลข7 77 บวกกัน7 7เลยแล้วก็บวกหลัก10ล่างหลัก10ล่างก็คือเลข7เทือนครับ7 3ตัวเลยครับ7บวก7เป็น14 7บวก7เป็น14ได้4 4บวก7เป็น11ได้1นับเรียงไปเลยครับ1 2 3 4 5 6จะ มาไหมจะเดินต่อไหมครับ ได้1 2 3 4 4 5 6สี่ เราจะมาเขียนลง กระดาษ สูตรแรกครับเนาะสูตรแรก 7 8 0 1 2 3นะครับ7 8 0 1 2 3สูตรแรก7 8 0 1 2 3สูตรที่2 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 2สูตรนะ7ไม่ชน8ไม่ชน0ไม่ชน1 1มี1 2 3งวดนี้ชนกัน1 2 3 4แต้มรวม2ตัวล่างชนกันที่1 2 3 1 2 3สูตรแต้มรวม2ตัวล่างชน กัน3ตัวนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ตัวชนนะครับเนาะนี่ครับ ตามนี้เลย FC แคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับ ถ้าชอบจังนำไปพิจารณาเบิ้งถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เบิ้งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าบ่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมนะครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นย้ำว่าเป็นการคาดคะเนเป็นการ คำนวณไปตามสูตร ไม่สามารถรู้ล่วงหน้า ได้ว่าจะออกหรือไม่ออกเป็นการคาดคะเนไปตามสูตรนะเนาะ เป็นการทำสูตร สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ